สวัสดีค่ะ พวกเรานกบินที่สามเงา วันนี้จะมานำเสนอเรื่องราวของจังหวัดตากในรายวิชาภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณครูเจษฎาเจริญศรี
เมืองตาก ในอดีตเคยเป็นเมืองที่ชาวมอญอยู่มาก่อน มีรกรากอยู่ที่บ้านตาก แต่ปัจจุบันเมืองตากมี 9 อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองตาก บ้านตาก สามเงา วังเจ้า พบพระ แม่สอด แม่ระมาด อุ้มผาง ท่าสองยาง คำขวัญจังหวัดตากมีดังนี้ ธรรมชาติน่ายล ภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกร เมืองไม้และป่างามค่ะ
อำเภอที่เราอยู่กันตอนนี้นะคะ คืออำเภอสามเงา อำเภอสามเงาเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดตาก เดิมเป็นเขตท้องที่ของอำเภอบ้านตากทั้งหมด ก่อนที่จะขอจัดตั้งเป็นอำเภอโดยการปกครองบางส่วนออกจากอำเภอบ้านตาก คำขวัญอำเภอมีดังนี้ค่ะ พระธาตุหลวงศักดิ์สิทธิ์ อิทธิฤทธิผาสามเงา ขุนเขาเสียดฟ้า ตระการตาเขื่อนภูมิพล ยมพระธาตุแก่งสร้อย และพระบาทเขาน้ำ ลือนำลำไย กล้วยไข่เลิศรส
วัดชลประทานรังสรรค์ เป็นวัดที่กรมชลประทานเป็นผู้สร้าง ห่างจากเขื่อนภูมิพลประมาณ 5 กิโลเมตร สาเหตุที่มีการสร้างเพราะได้มีการสร้างเขื่อนภูมิพล เมื่อเริ่มกักเก็บน้ำ น้ำได้ท่วมพื้นที่ที่อยู่อาศัย วัดและโรงเรียน จึงอพยพประชาชนตำบลบ้านนาที่ถูกน้ำท่วม มาอยู่ในพื้นที่ที่ทางกรมชลประทานจัดสรรให้
สถานที่ที่เราพามาในวันนี้นะคะ คือวัดชลประทานรังสรรค์ซึ่งได้ก่อสร้างทดแทนวัดจำนวน 8 วัดที่ถูกน้ำท่วม เมื่อพุทธศักราช 2502 โดยได้นำพระบรมสารีริกธาตุ ยอดฉัตรเจดีย์ พระพุทธรูปทองคำศักดิ์สิทธิ์ คือหลวงพ่อทันใจจำนวน 3 องค์ และศาสนวัตถุต่างๆ สิ่งของเครื่องใช้ของวัดทั้ง 8 วัด มารวมกันอยู่ณวัดชลประทานรังสรรค์แห่งนี้ค่ะ
ประเพณีที่เราจะพูดถึงตอนนี้นะคะ คือประเพณีการหล่อเทียนประจำพรรษา เป็นประเพณีที่กระทำกันเมื่อใกล้ถึงฤดูกาลเข้าพรรษา ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พระภิกษุจะต้องอยู่ประจำวัดตลอด 3 เดือน มาตั้งแต่โบราณกาล การหล่อเทียนเข้าพรรษานี้มีอยู่เป็นประจำทุกปี เพราะในระยะเข้าพรรษานี้ พระภิกษุจะต้องมีการสวดมนต์ทำวัตรทุกเช้าเย็น และในการนี้จะต้องมีธูปเทียนจัดบูชาด้วย อาหารที่เราจะรับประทานกันในวันนี้คือ แย้คั่ว